สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ลบเคสนะคะ การโชว์เคสที่ว่าเหมือนเราบังเอิญกดไปแล้วเราแบบว่า เราไม่อยากขายแล้วสินค้านี้เราต้องการลบออกอะไรแบบนี้หรือว่าเรากดผิดแล้วแบบนี้มันโชว์เคสแล้วเคสเราเต็มเลยอยากลบอยากไอทำการลบ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ คืออันดับแรกเรามาที่โปรไฟล์ของเราก็มาตรงที่จุดสามขีดนี้นะคะ จิ้มเข้าไปนั่นเข้าคำว่าเครื่องมือผู้สร้างค่ะเพื่อน มาที่ TikTok Shop Creator นะคะ รูปตะกร้านี่ค่ะ กดเข้าไปค่ะ เพื่อนเห็นกาไอเห็นปุ่มๆอยู่ตรงนี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ ที่มีตลาดสินค้าจัดการโชว์เคสเนี่ยเพื่อนแล้วก็สร้างรายได้เนี่ย เพื่อนๆเข้าไปคำตรงเป็นรูปตะกร้าอันนี้นะคะ ที่เขียนว่าจัดการโชว์เคสนี่นะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกเลยค่ะ ว่าเพื่อนๆแบบว่าอยากลบตัวไหนออก ไม่ชอบอะไร เพื่อนๆหาไปเลยค่ะ แล้วก็ จะบอกวิธีลบนะคะ หาไปค่ะ เช่นเพื่อนๆไม่อยากขายสิ่งนี้แล้วเราอยากลบออก เพื่อนกดตรงนี้เลยนะคะ ตรงปุ่มนี่นะคะสามขีดเนี่ยนะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็คำว่าลบสินค้าค่ะ จัดการลบเลยนะคะ นี่ค่ะ สินค้าจะถูกลบแล้ว เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้นะคะ สินค้าทั้งหมดหรือว่าจะเลือกเป็นช้อยๆ มันจะมีให้เลือก สินค้าที่ขายหมดแล้วไม่พร้อมขายได้รับการยืนยันอยู่ระหว่างการตรวจสอบนี่นะคะ เข้าไปแบบนี้ ถ้ามันมีมันก็จะขึ้นมาแบบเนี้ย อันสินค้าพวกนี้หมดแล้วแบบเนี้ยเราก็จัดการลบไปเลย ลบไปเลยค่ะ หมดแล้ว หมดสต็อกนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าตรงนี้ค่ะ เนี่ย หรือไม่พร้อมขายแบบเนี้ยมันก็ดู เนี่ย ถ้าไม่พร้อมขายมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆก็กดลบให้หมด กดลบไปเรื่อยๆค่ะ ลบไปจนกว่าจะหมดนะคะ เนี่ยค่ะ คล้ายๆเหมือนกับเขาตรวจดูแล้วมันไม่โอเค ระบบมันก็จะบอกว่าไม่พร้อมขายแบบเนี้ย เราเข้ามาตรวจตรงนี้แล้วเราก็ลบออก นะคะ นะคะ แล้วก็มันจะมีทุกวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้รับการยืนยันเนี่ยค่ะ ไม่มี แล้วก็ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ เพื่อนสามารถเข้าไปลบ หรือว่าจะดูสินค้าทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็หาเลยค่ะ หาจะลบตัวไหน ง่ายๆ ง่ายๆ คือกดไอ้ตรง ปุ่มไอ้สามขีดไอ้ปุ่มสามขีดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กดคำสั่งลบ เนี่ยค่ะ ตัวอย่างนะ ตัวนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ ลบสินค้า สินค้าก็จะหายไปแวบหนึ่งเลยค่ะ นะคะ ปัญหาของการว่า เวลามันเต็มมันอะไรแบบนี้ เราจะก็ต้องเห็นสินค้าที่แบบว่าอยากจะ ใส่เคสโชว์เคสเรา แต่เรามันเต็มมันทำไม่ได้เพื่อนครับ สามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะ